ได้ได้ไอ้ควายดาราไม่ต้องเหี้ยอะไรสัตว์กูไม่รู้จักเลยควายไอ้สัตว์มึงไปตามคนมึงมาเหี้ยยี่ห้าร้อยมึงไปตามมาเหี้ยควายมึงไปตามมาไอ้สัตว์มึงไปตามมาไอ้เหี้ย
ยี่สิบคนมึงไหวมึงไหวไหวแล้วไหวแล้วมึงส่งเพื่อนมาดึงส่งเพื่อนมาดึงส่งเพื่อนมามึงส่งมาเยอะดึงส่งมาเยอะ
ไม่แดกลีนโนไม่เอาอีกแล้วเขาบอกว่าเขาน่ะก็โต
น้ำลายคุยกระจอกไอ้สัตว์
บอกเป็นเหี้ยอะไรของมึง
ใส่โม่งนะปืนใส่โม่งนะกลางไฟเลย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 ปืนกลางไฟเลยปืนกลางไฟเลย
เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเพราะกู stay young forever จะให้มาเปลี่ยน
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรเหี้ย
มึงเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางพอมึงไหวแล้วมึงไหวแล้ว
ดูต่อมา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  คุยอะไรกูไม่รู้จักไอ้สัตว์กากไอ้เหี้ย คุยอะไรสัตว์กูไม่รู้จักหรอกจีซีคุยอะไร จีซีคุยอะไรไอ้เหี้ย ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายปืนซ้ายปืนซ้าย
มัธยมมีแต่กูก็ไปเก่ง
ซาตานคุยอะไรสัตว์กาก
มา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 
คุยอะไรแพ้แพ้คุยอะไรสัตว์เงียบคุยอะไรไอ้เหี้ยกากไอ้คุยยังกากไอ้เหี้ยซาตานคุยอะไรไม่รู้จักเหี้ยรู้จักแต่ซาตินไอ้เหี้ยซาตินนอนชิวเลยไอ้เหี้ย
เล่นหน้าบ้านกับเล่นแถวบ้านกับเล่นหน้าบ้านกับเล่นหน้า
ไม่แดกลีนโนไม่เอาอีกแล้ว
คุยอะไรคุยอะไรสัตว์
เป็นผู้ใหญ่แล้วกูบอกเป็นเหี้ยอะไรของมึง What the fuck are you talking about จะเป็นอะไรก็ช่าง
เล่นเล่นอย่ากระจายอย่าง
โง่ไหมไอ้เหี้ยควายสัตว์กระจอกไอ้เหี้ยคุยอะไรสัตว์
มันล้มเนี่ยเลย
เหี้ยอะไรมึงควายบ้าไอ้สัตว์โดนกูเดะเหี้ยโดนกูจมเดะควายมึงคุยอะไรเอ้ยหลอพี่มารีดิพี่มารีดิ
เจ๋งได้ที่กูคิดในใจคือกู
คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรกระจอกไอ้น้องจริงๆซาตานคุยอะไรไม่รู้จักรู้จักแต่ซาตินน่ะนอนชิวเลยเหี้ยคุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรเหี้ยมินเนี่ยคุยอะไรกูแข็งจัด กูแข็งจัดไอ้เหี้ยมินเนี่ยคุยอะไรมึงไอ้เหี้ยคุยอะไรสัตว์ไม่มีเสียงเหรอมึงแพ้แล้วมึงแพ้แล้วกอดคอกันมาตายกันตะวันหน้าคุยอะไรไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์คุยกระจอกไอ้เหี้ยบอกกูกอดคอกันมาตายกันตะวันหน้ามึงแพ้กูไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์คาม
ไม่แดกลีน
บ้านกับบ้าน
แล้วเขาบอกว่า
อะไรมึงฟอร์มยกที่อะไรไอ้สัตว์
ผู้ใหญ่แล้ว
ฟอร์มยกคุยอะไรไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์คุย
Fuck are you talking about
คุยกูแข็งจัดอะเด็กูแข็งจัดเด็กูแข็งจัดเด็เหี้ย
เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเพราะกู stay young forever จะให้มาเปลี่ยนตามแฟชั่นเขาบอกไม่มีทาง no never มึงตามกูไม่มีวันทันเพราะกู stay young forever
Always every day babe ดับเบิลยู โอ ซี แสวงเฮียอะไรของมึงไอ้สัสมันเหมือนสวิงว่ะแสวง
ไหนวะมึงแอคอะไรวะมึงแอค
พี่ที่บอยแสวงเนี่ยเหรอ
มึงแอคอะไรวะไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์มึงควายจังวะไอ้เหี้ย